สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะจ้ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศต่อด้วยแนวทางของหนูผีพเนจรแนวทางของอาจารย์คนใจรักตบท้ายด้วยแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์สมยศกันก่อนเลยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มีนาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต793 726และ737จ้ะต่อด้วยชุด2โต66 56และ68เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหนูผีพเนจรกันต่อเลยจากรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่16มีนาคม2566ซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างพี่น้อง2ตัวล่างงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก4เด้อพี่น้องเด้อเด่น4จ้ะใครมักวิ่งมักรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก4ชุด2ตัวที่เพิ่นให้นั่นก็คือ40 48และ49เด้อพี่น้องเด้อ40 48และ49แนวทางของหนูผีพเนจรจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มีนาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต527และ271จ้า527และ271ต่อด้วยชุด2โตเพิ่นให้ไปที่27 71และ18เด้อพี่น้องเด้อชุด2โต27 71และ18ก็อย่าลืม ขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง ของ คนใจรักเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มีนาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โตวนะจ้ะซึ่งก็ได้แก้ตัวเลข618 637 148 035 376 และ 368 จ้า ต่อด้วยชุด2โตให้ไปที่ 18 35 37 76 68 และ 48เด้อพี่น้องเด้อแนวทางคนใจรักจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศแนวทางหนูผีพเนจรเน้นน้อยซื้อหวยยังโยมแนวทางคนใจรักแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า